ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Black Cat Diary ด้วยนะครับ
Black Cat Diary ในค่ำคืนนี้ ขอหยิบยกเรื่องประสบการณ์น่าขนลุกภายในชื่อเรื่อง กำเนิดตัวกินเด็ก เรียบเรียงเนื้อเรื่องโดยชายขี้เล่าสตอรี่ ลุงดำ แกเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องผี ให้หลานฟังอยู่บ่อยๆ แต่ละเรื่องที่แกเล่ามันก็ช่างเหลือเชื่อและน่ากลัวมากๆ วันนี้ ลุงดำแกมีเวลาว่างเลยมีเรื่องเล่าเก่าแก่เรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ชาย หลานสุดที่รักได้ฟังกัน ไอ้ชาย ไอ้ชาย เอ็งรู้จักตัวกินเด็กหรือเปล่า ลุงดำถามหลานก่อนที่จะเล่าเรื่องราวต่อไปนี้
ไม่รู้จักครับ ตัวกินเด็กมันเป็นแบบไหนเหรอครับลุง
ไผ่ ถามลุงดำด้วยความตื่นเต้น อืม ตั้งใจฟังให้ดีนะ ตัวกินเด็กน่ะ คือผีจำพวกผีดิบ ผีป่า ชนิดหนึ่ง อันที่จริงก็คล้ายๆผีปอบ แต่ชอบกินเนื้อเด็ก เด็กทารก เด็กเล็ก ซากเด็ก ยิ่งกินเด็กมากเท่าไหร่ มันยิ่งแข็งแกร่ง มากขึ้นเท่านั้น อายุยืนไม่เจ็บไม่ป่วย แถมยังสืบทอดทายาทกันได้ด้วยนะ ลุงดำเริ่มบรรยายลักษณะตัวกินเด็กให้ได้รับรู้ เอาละ ลุงจะเล่าให้ฟังนะ เรื่องราวต่อไปนี้คือตำนานตัวกินเด็กที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น มาหลายร้อยปี ลุงดำได้กล่าว เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยก่อน มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ขึ้นชื่อเรื่องการเล่นอาคม มนต์ดำและเดรัจฉานวิชา คนที่มาร่ำเรียนวิชาที่นี่ต่างก็ต้องการ ที่จะเป็นยอดคนจอมขมังเวทกันทั้งนั้นจึงมีหลายคนเรียนสำเร็จกลับออกไปในฐานะผู้เลืองวิชาอันเก่งกาจแต่ก็ไม่ใช่ทุกคน ที่มีคุณสมบัติที่เพียงพอที่จะเรียนวิชาพวกนี้ได้ บางคนถึงกับเสียชีวิตเสียสติบางคนกลายเป็นผีปอบผีตายโหงเพราะถูกมนต์ดำครอบงำก็มีเช่นกัน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมู่บ้านแห่งนี้เกิดเหตุการณ์ที่ผีปอบหลายตัวอาละวาดพวกมันกัดกินเป็ดไก่และสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านตายจนตายไปเกือบหมดหมู่บ้าน เดือดร้อนจนผู้มีวิชาอาคมหลายคน ต้องรวมกำลังกันกำจัดปอบพวกนั้นไปให้หมดใช้เวลาอยู่หลายเดือน ปอบในหมู่บ้านได้ถูกทำลายไปหลายตัวบางส่วนก็ถูกขับไล่ไปที่อื่น เหลือแต่เพียงปอบตัวสุดท้าย ปอบลีซอ ในอดีตลีซอเคยเป็นหมอผีจอมขมังเวทที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งในหมู่บ้านเขาเป็นคนที่เรียนรู้เคล็ดลับวิชามากมายแต่ทำผิดข้อห้ามเลยทำให้กลายเป็นปอบแถมยังเป็นปอบที่มีวิชาอาคมติดตัวด้วยจึงทำให้จัดการได้ยากกว่าปอบตัวอื่น ปอบลีซอถูกตามล่าตัวอย่างหนักจนต้องหนีมากบดานอยู่ในป่าใกล้ๆหมู่บ้านเขาต้องดำรงชีพด้วยการจับสัตว์ตัวเล็กในป่ากินเป็นอาหารเช่นพวกไก่ป่าและหนู แต่ภายในจิตใจนั้นโหยหาเนื้อสดๆอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเนื้อมนุษย์แต่ไม่สามารถกลับเข้าไปในหมู่บ้านได้ เพราะเสี่ยงที่จะถูกหมอผีคนอื่นจัดการเอาได้ วันหนึ่ง ปอบลีซอได้เดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อค้นหาคนจากหมู่บ้านอื่น กะว่าจะดักจับใครกินสักคนเขาทนหิวแบบนี้ไม่ไหว อยากกินเนื้อคนมากๆ
อยากกินเนื้อสักคน หิวเหลือเกินสัตว์ตัวเล็กพวกเนี้ย กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ อยากกินเนื้อคน
ปอบลีซอได้เจอกับฤาษีคนหนึ่ง รูปร่างผอม หนวดเขาลุงลัง ร่างกายเต็มไปด้วยรอยสักอักขระโบราณทั้งตัว ทั้งสองได้พูดคุยกัน จนได้ทราบว่าฤาษีเฒ่าคนนั้นก็เป็นปอบเช่นเดียวกับตัวเขา แถมยังเป็นปอบที่มีอายุยืนยาวนานมาตั้งแต่ยุคสมัยอยุธยา เขารับรู้ได้ทันทีเลยว่า นี่คือปอบผู้มีวิชา เช่นเดียวกับตัวเขา แต่มีความแข็งแกร่งมากกว่ามากกว่าหลายเท่า ปอบฤาษีเฒ่าได้ให้ความช่วยเหลือปอบลีซอในฐานะที่เป็นปอบเหมือนกัน เขาถูกสอนให้จับสัตว์ใหญ่ อย่างเช่น พวกกวางและหมูป่ามากินเป็นอาหาร ซึ่งมันก็ช่วยให้ระงับความอยากกินเนื้อมนุษย์ได้มากระดับหนึ่ง ปอบลีซอมีความสงสัยว่า ปอบฤาษีเฒ่าดูท่าทางเป็นปอบที่มีวิชาอาคมเก่งกล้า แถมยังมีชีวิตรอดมาได้เป็นศตวรรษ แม้แต่พวกหมอผีในหมู่บ้านก็คงสู้ปอบฤาษีเฒ่าไม่ได้แน่นอน แต่ทำไมถึงมาใช้ชีวิตหลบซ่อนอยู่กลางป่าลึกแบบนี้ จึงถามไปว่า
ท่านฤาษี ทั้งที่ท่านมีวิชาอาคมมากขนาดนี้ ทำไมถึงมาอยู่ในป่า ไม่ลงไปจับคนที่หมู่บ้านกินล่ะครับ พวกหมอผีแถวนี้คงไม่มีใครเอาชนะท่านได้เลย
ปอบฤาษีเฒ่า กล่าวว่า
ตัวข้าทำบาปมาแล้วมากมายฆ่าคนกินคนมาก็เยอะ แต่โชคดีที่ได้รับการชี้แนะ จากพระธุดงค์รูปหนึ่งทำให้หลุดพ้น จากบ่วงความอยากกิน อยากได้ ตัวข้านี้ขอเลือกชีวิตที่ไม่ต้องข่มเหงฆ่าใครหรือกินใครอีก ข้าไม่อยากสร้างบาปกรรมอีกแล้ว
คำตอบของปอบฤาษีเฒ่า ดูเหมือนจะขัดใจกับแนวทางของตัวเขาที่ยังคงโหยหาการกินเนื้อมนุษย์ อยู่เหมือนเดิม ปอบลีซอพยายามขอร้องปอบฤาษีเฒ่าให้ช่วยสอนวิชามนต์ดำโบราณต่างๆให้ แต่ก็ถูกปฏิเสธทุกครั้ง แต่เรื่องแค่นี้จุดความทะเยอทะยานไม่ได้ เขาอยากจะเป็นปอบที่แข็งแกร่งเหนือปอบตัวอื่น และหมอผีทั้งมวล ปอบลีซอมีความชั่วช้าเกินกว่าที่จะกลับใจได้แล้ว เขาได้อาศัยช่วงที่ปอบฤาษีเฒ่าออกไปหาของกิน แอบขโมยตำราฝึกอาคมโบราณต่างๆมากมาย เช่นวิชาคงกระพัน วิชาเล้นกาย วิชาควบคุมผีตายโหง โดยความที่ปอบลีซอก่อนเป็นปอบก็เคยเป็นผู้มีวิชาอาคมอยู่บ้าง จึงทำให้สำเร็จวิชาพวกนี้ได้ ภายในระยะเวลาไม่นานกลายเป็นปอบอาคม หรือที่เรียกว่าปอบลิ้นดำ แต่ยังไม่พอ เขาต้องการความแข็งแกร่งมากกว่านี้
มันต้องมีทางที่ให้ตัวข้าเหนือกว่าปอบตัวอื่น เป็นยอดปอบ เป็นจอมขมังเวท แต่ว่าตอนนี้ข้าหิวแล้ว
ในคืนนี้ เขาได้กลับไปที่หมู่บ้าน ที่ตัวเองเคยจากมา และลงมือฆ่าสังหารผู้คนไปเป็นจำนวนมาก ไม่มีหมอผีคนไหน หรืออาวุธชนิดใดทำอันตรายตัวเขาได้เลย เนื่องจากเป็นผู้สำเร็จวิชาคงกระพันหนังเหนียว ฟันแทงไม่เข้าปอบลีซอได้กินทุกคนในหมู่บ้าน ใช้มือฉีกท้องคนพวกนั้นดึงไส้ออกมาทั้งพวงแล้วกัดกินอย่างอร็ดอร่อย โดยเฉพาะเนื้อของพวกหมอผีที่ฆ่าได้ การกินผู้มีวิชาช่วยเสริมความแข็งแกร่งในตัวเขาให้เพิ่มขึ้นไปอีก ปอบลีซอได้พบกับหญิงท้องแก่ทั้งสองคน นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้ลิ้มลองการกินเนื้อหญิงท้องแก่ ตัวอ่อนเด็กในท้องเป็นอะไรที่แปลกใหม่ น่าลิ้มลอง เขาเดินเข้าไปหาผู้หญิงทั้งสองคนนั้น
ไอลีซอ เองอย่ากินสองคนนั้น เออ เป็นอันขาดถ้าไม่อย่างนั้น เองจะถูกครอบงำจนควบคุมตัวเองไม่ได้ เองจะเลิกกินอีกไม่ได้ จะกลายเป็นอสุรกายที่น่ารังเกียจ เชื่อข้าเถอะ
ปอบฤาษีเฒ่าที่แอบตามมา ตะโกนส่งเสียงห้ามปอบลีซอไม่ให้กินหญิงท้องแก่สองคนนั้น
<laughs> อสุรกายงั้นเหรอ อืม ก็น่าสนใจนะ ดูคนพวกนี้สิ ข้าไม่ต้องหลบซ่อนพวกมันอีกแล้ว <laughs> นางสองคนเนี่ย มันจะต้องเป็นเคล็ดลับ ให้ข้าแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกแน่ๆ
ปอบลีซอ กำลังหลงตัวเอง พอพึ่งได้สำเร็จสุดยอดวิชาจากตำราของปอบฤาษีเฒ่า และคำว่าอสุรกายก็น่าสนใจเขาอยากไปให้ถึงจุดนั้นปอบที่เหนือกว่าปอบทั้งมวลปอบฤาษีเฒ่าเห็นว่าเตือนไปก็คงไม่มีความหมายมีแต่ต้องจัดการปอบลีซอเท่านั้น ปอบทั้งสองเตรียมตัวที่จะเข้าต่อสู้กัน ปอบลีซอพุ่งเข้าหาปอบฤาษีเฒ่า ด้วยความมั่นใจ เขาใช้กรงเล็บแหลมทิ่มแทงอย่างรวดเร็วแต่ปอบฤาษีเฒ่าก็สามารถหลบได้อย่างหวุดหวิดปอบฤาษีเฒ่าโจมตีสวนกลับแต่ดูเหมือนว่าเรี่ยวแรงจะต่างกันอาจจะเพราะความชราหรือไม่ได้กินคนมาเป็นระยะเวลานาน ปอบลีซอที่หนุ่มกว่าแข็งแรงกว่าปัดป้องการโจมตีทุกอย่างได้หมด
<laughs> ไอ้ปอบแก นึกว่าจะแน่กว่านี้ ที่แท้ก็ไม่เท่าไหร่เลยนี่หว่า <laughs> ดูนี่ข้าจะให้ดู สิ่งที่ได้ร่ำเรียนมาจากตำราของเองอะ
ปอบลีซอ บริกรรมคาถา เรียกวิญญาณผีตายโหงจากศพในหมู่บ้านที่ถูกฆ่า ให้ทำตามคำสั่งก่อเกิดเป็นกลุ่มวิญญาณสีดำเข้าล้อมจับตัวพันธนาการปอบฤาษีเฒ่า ไม่ให้ขยับตัวไปไหนได้
นี่เองแอบเรียนวิชาทั้งหมดในตำราข้า ทำแบบนี้ทำไม
ปอบฤาษีเฒ่าตกใจมากเมื่อเห็นว่าปอบลีซอสามารถใช้วิชาที่ตัวเองเขียนตำรา เพราะมีน้อยคนมากที่จะทำได้แบบนี้
<laughs> <laughs> ทีนี้เอ็งก็ตายได้แล้ว ไอ้ปอบแก
ปอบลีซอกัดเข้าไปที่คอของปอบฤาษีเฒ่าที่ขยับหนีไปไหนไม่ได้ จนเกิดเป็นแผลขนาดใหญ่ ใช้กรงเล็บแหลมจิกควักลูกตาออกมา ปอบฤาษีเฒ่า ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด วิญญาณผีตายโหงได้ปล่อยร่างปอบชราให้ล้มลงกับพื้นปอบลีซอเดินมาที่ร่างนั้น แล้วจับปอบฤาษีเฒ่าหักคอจนถึงแก่ความตายในทันที ในตอนนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้แล้ว ปอบลีซอเข้าไปหาหญิงท้องแก่ทั้งสองคน ที่ตอนนี้ขยับตัวหนีได้ลำบากปอบลีซอจึงจัดการใช้กรงเล็บแหลมผ่าท้องผู้หญิงทั้งสองคน แล้วดึงตัวอ่อนเด็กออกมาฉีกกิน
โอ้ โอ้ นี่มันอะไรกัน ความอร่อยแบบนี้ เนื้อนุ่มๆ หอมหวาน รสชาติของเด็ก มันดีแบบนี้นี่เอง <laughs>
ตัวอ่อนเด็กทั้งสองถูกปอบลีซอกินจนหมด ตลอดชีวิตของการเป็นปอบไม่เคยเจอเนื้ออะไร ที่มันอร่อยขนาดนี้มาก่อนเขาอยากกินอีก
อยากกิน อยากกินเด็ก อยากกิน อยากฉีกเนื้อเด็ก
กลายเป็นการเสพติด การกินเนื้อเด็กอย่างรุนแรง ปอบลีซอ เริ่มออกเดินทาง ไปตามหาหมู่บ้านต่างๆคอยจับหญิงท้องแก่มาผ่าท้องกินตัวอ่อนเด็กแรกเกิดและเด็กเล็กไปหลายคน การกินเด็กจำนวนมากทำให้มีกำลังวังชามากแข็งแกร่งมากขึ้นแต่ขนาดเดียวกัน มันก็ทำให้ร่างกายของเขา มีรูปร่างที่เปลี่ยนไป ผิวหนังเริ่มกลายเป็นสีดำ ดวงตามีสีเขียวเขี้ยวแหลมยาวออกมาจากปากและมีเข่างอกออกมาเป็นอสุรกายไปโดยสมบูรณ์ เรื่องการกินเด็กของอสุรกายตัวนี้ เป็นที่เลื่องลือไปหลายหมู่บ้าน มีผู้วิชาหลายคนอาสาไปปราบหลายครั้งแต่ไม่เคยมีใครสามารถเอาชนะ อสุรกายกินเด็กตัวนี้ได้เลย แต่ว่าถึงแม้จะมีความแข็งแกร่งเพียงใด ร่างกายที่ใช้ดำรงชีพย่อมมีวันดับสูญ ร่างที่เคยเป็นหนุ่ม ตอนนี้กลายเป็นอสุรกายหลังค่อมที่มีผิวหนังเหี่ยวยนมีท้องที่ใหญ่โต เพราะกินเด็กเข้าไปหลายคน ร่างกายที่แก่ลงทุกวัน มันไม่เพียงพอที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกแล้วมันเริ่มมองหา ร่างมนุษย์คนอื่นเพื่อทำการสิงสู่ร่างกายของคนผู้นั้นเพื่อสืบทอดการมีอยู่ของตัวเอง ต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือ เรื่องราวทั้งหมดที่ลุงดำเล่าให้ฟัง
<laughs> แปลกประหลาดมากลุงไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
ไทยมีความสงสัยจึงถามลุงดำว่า
ทุกวันนี้ตัวกินเด็กยังมีอยู่หรือเปล่าครับ
มีสิ มีเยอะด้วย นอกจากใช้วิธีสิงสู่ผู้อื่นแล้ว มันยังแพร่พันธุ์ด้วยการให้คนอื่นกินน้ำลายของมัน เช่นเดียวกับผีกระสือและผีปอบเหมือนกันแต่พวกรุ่นหลังไม่ได้เก่งกล้ามีวิชาอาคม เหมือนลีซอ จึงจัดการได้ไม่ยากเท่าไหร่ ลุงชัยได้อธิบายว่าทุกวันนี้ตัวกินเด็กยังมีหลงเหลืออยู่จะเรียกเจ้าพวกนี้ว่าเป็นผีปอบอีกรูปแบบหนึ่งที่ชอบกินแต่เนื้อเด็กก็ได้ แต่ก็บอกต่อว่า มันชอบที่มีโคลนตมเยอะๆร่างเด็กที่มันกินไม่หมดจะนำไปฝังโคลนเก็บไว้มากินในวันต่อไป จะพบพวกนี้ได้เยอะตามทุ่งนาและบึงน้ำ แต่ทุกวันนี้ความเจริญเข้ามาแทนที่การพบเจอตัวกินเด็กจึงเป็นได้ยาก ชัย ได้ฟัง รู้สึกสนุกสนานและกลัวไปพร้อมกัน นี่ก็เย็นมากแล้วเขาจึง ขอตัวกลับบ้านไปก่อน ลุงดำก็ออกไปส่งหลานที่ถนน ด้วยความเอ็นดู เมื่อชัยได้กลับบ้านไปแล้ว ลุงดำ ได้บ่นขึ้นมาเล็กน้อยว่า เออน่าเสียดายถ้าเอ็งไม่ใช่หลานข้าข้าคงกินไปแล้ว เนื้อของเอ็งคงนุ่ม น่าอร่อยอยากจะหักแขนเอ็ง มาลองแท้กินสักครั้งแต่ก็ช่างเถอะ ชัย รออีกหน่อยเถอะ เอ็งจะต้องเป็นผู้สืบทอดของข้าคนต่อไป <laughs>